เรามาพิจารณา หาคำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์นะข้อนี้ดูนะตัวอย่างนี้ดู นะครับ ลองย้ายข้างนะครับ เราก็จะย้าย เอากลุ่มของ y ไว้ กลุ่มของ dy ไว้ด้านซ้ายมือนะครับ ลองดูนะครับ ก็จะย้าย y e กำลังลบ x dy เท่ากับย้ายนี้มา ทางขวามือนะครับเป็นลบ x 3 y กำลัง2บวก1 dx นะโดยส่วนใหญ่ เด็กจะทำผิดก็จะเป็นลักษณะนะลอกโจทย์ย้ายข้างนะยังเผลอเลอ แต่ถ้าย้ายข้างไม่ผิดก็ไปเหลืออินทิเกรตนะครับ โอเค นะอันนี้คือ เทอมของ y นะย้ายลงมาหารหน้า dy y หารด้วย 3y กำลัง2บวก1 dy นะครับ ส่วนเทอมนี้นะก็จะเหลือลบ x หารด้วย e กำลังลบ x dx แบบนี้ ตัวนี้ก็เอาขึ้นไปเป็นกำลังเป็นบวกนะเท่ากับ ลบ x e กำลัง x dx นะแล้วก็อินทิเกรตเข้าไปทั้งสองข้างนะครับอันนี้ก็จะเป็น y หารด้วย 3y กำลัง2บวก1 dy อินทิเกรตทั้งสองข้าง นะครับ คราวนี้เรามาพิจารณานะครับ อันนี้ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าเศษส่วนที่เป็นพหุนามนะถ้ากำลังข้างบนน้อยกว่าข้างล่างเนี่ยเราจะพยายามมองข้างล่างเนี่ยเป็น u เลยนะ เพลินทำได้พอดีนะเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น u นะครับก็คือ integrate y หารด้วย 3y กำลัง2บวก1 diff นะเปลี่ยน y ตัวนี้เป็น 3y กำลัง2บวก1นะแล้วหารด้วยตัวอนุพันธ์ของมันนะ diff ตัวนี้ diff 3y กำลัง2ก็ 6y นะ diff y กำลัง2ได้ 2y คูณ3ได้6นะแล้วก็ y ตัดกับ y ได้เลย นะเพราะฉะนั้นก็จะดึง1ส่วน6ออก อินทิเกรตเศษ1ส่วน 3y กำลัง2บวก1 d 3y กำลัง2บวก1อันนี้ก็จะรู้กันว่าอินทิเกรตได้ผลลัพธ์เป็นลอการิทึมฐาน e หรือ ln นะที่เด็กบางคนหลายๆคนเรียกติดปาก คราวนี้มา integrate ตัวนี้นะ integrate ตัวนี้เนี่ยต้องใช้นะเทคนิคการ integrate นะแบบ by part วิธีลัดนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็น x กำลังนะตัวนี้เป็น e นะ by part ก็จะเป็นลักษณะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะส่วนหนึ่งเอามา diff ส่วนหนึ่งมา integrate นะ diff ก็จะเป็นเอา x มา diff แล้วเอา e กำลัง x มา integrate diff ได้ 1 diff ได้ 0 integrate นะแล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกลบบวก แล้วก็คูณนะวิธีคูณก็จะคูณอย่างนี้ เอาบวกคูณกับตัว x แล้วคูณทะแยงลงมา เอาลบคูณกับ 1 แล้วคูณทะแยงลงมา เพราะฉะนั้นคำตอบนะลบอยู่ข้างหน้านะก็จะเป็น x e กำลัง x ลบ 1 e กำลัง x แล้วก็บวกค่าคงที่ 4 เอาลบคูณกระจายเข้าไปอีกทีหนึ่งนะก็จะเป็นลบ x e กำลัง x บวก e กำลัง x บวก 4 integrate ตัวนี้ก็ได้ ln 1ส่วน6 ln ของ 3y กำลัง 2บวก 1 เท่ากับลบ x e กำลัง x บวก e กำลัง x บวก 4 เป็นคำตอบทั่วไปของสมการนี้ สมการแบบ separable นะครับ เรามาพิจารณาหาคำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์นะข้อนี้ดูนะตัวอย่างนี้ดูนะครับ ลองย้ายข้างนะครับ เราก็จะย้ายเอากลุ่มของ y ไว้กลุ่มของ dy ไว้ด้านซ้ายมือนะครับ ลองดูนะครับ ก็จะย้าย y